สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามนะครับของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ หกสิบ แล้วนะครับนะฮะเราได้มีการ ตอบคำถามให้กับทางท่านผู้ ที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของนายจ้างลูกจ้างนะครับและผู้ที่ความสนใจในการมารับ รับฟังนะฮะรับชมรับฟังการตอบคำถามครับ วันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราจะเข้าสู่คำถามข้อแรกกันเลยนะครับเพื่อที่ให้มีเวลาในการไขข้อข้องใจกับพี่น้องนะครับผู้ใช้แรงงานรวมถึงนายจ้างลูกจ้างนะครับนะฮะได้รับทราบปัญหากันนะครับขอไป ในคำถามข้อที่หนึ่งเลย ครับข้อหนึ่งนะฮะ มีคำถามเข้ามานะครับ ว่าบริษัทนะครับเลิกจ้างลูกจ้างคนหนึ่งนะครับซึ่งลูกจ้างคนนั้นเป็นลูกจ้างรายวันนะครับ โดยบริษัทกำหนดจ่ายค่าจ้างทุกวันที่สิบห้า และวันทุกวันสิ้นเดือน บริษัทเลิกจ้างลูกจ้างรายนี้เนี่ยโดยมีหนังสือเลิกจ้างเมื่อวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ และให้มีผลทันที บริษัทในฐานะนายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าให้แก่ลูกจ้างอย่างไร และหากเป็นการเลิกจ้างลูกจ้าง หากเป็นการจ้างลูกเป็นการเลิกจ้างลูกจ้างรายเดือนนะครับ ผลตามกฎหมายจะเหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็ ใน คำถามมีหมายเหตุด้วยนะครับว่าเป็นฝ่ายบุคคลมือใหม่ค่ะนะครับก็ ยินดีนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นฝ่ายบุคคลมือเก่ามือใหม่ก็แล้วแต่นะครับโดยเฉพาะมือใหม่ที่อาจจะเพิ่งเข้ามารับหน้าที่ฝ่ายบุคคลนะครับทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็มีความยินดีนะครับที่จะไขข้อข้องใจและไขความกระจ่าง ที่ถูกต้องให้กับทุกท่านนะครับ สำหรับคำถามในเรื่องนี้นะครับ ที่ผ่านมาคงเคยมีการตอบคำถาม นะครับในเรื่องของ การบอกกล่าวล่วงหน้าให้กับ นะครับในการ Live สดเนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ในเมื่อมีคำถามเข้ามานะครับเราก็จะไขข้อข้องใจให้ทุกท่านทราบ เรื่องการบอกกล่าวเรื่องการเรื่องของการเลิกจ้างนะครับพูดง่ายๆเรื่องการเลิกจ้างเนี่ย กฎหมายบังคับนะครับว่า ต้องมีการบอกกล่าวให้กับลูกจ้างทราบล่วงหน้านะครับ หลักการก็คือเพื่อให้ลูกจ้างเนี่ยนะครับมีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับอย่างเช่นอาจจะต้องไป หางานใหม่นะครับและงานแห่งใหม่อาจจะ มี เรื่องของการเดินทางที่ไกลขึ้นหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับนะฮะกฎหมายจึงออกแบบมาให้ต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้าให้ลูกจ้างทราบนะครับ มันเว้นแต่กรณีเดียวนะครับเว้นแต่กรณีที่ลูกจ้างเป็นเป็นผู้ที่กระทำความผิดนะฮะ ตามที่ตัวพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานหรือกฎหมายบอกว่าสามารถเลิกจ้างได้นะครับโดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าหรือไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยเท่านั้นเองนะครับที่ไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าคือกรณีลูกจ้างกระทำความผิดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องอื่นๆเป็นเรื่องเหตุผลของนายจ้างเอง นะครับเป็นเรื่องพูดง่ายๆคือเป็นเรื่องที่ลูกจ้างเขาไม่ได้กระทำความผิด นะครับอย่างนี้ นะฮะ นายจ้างจะต้องมีการบอกเลิกจ้าง นะฮะก่อนล่วงหน้าซึ่งก่อนล่วงหน้าขนาดไหนนะครับมันจะอยู่ในมาตราสิบเจ็ดครับ มาตราสิบเจ็ดบอกว่านะครับนะฮะ นายจ้างสามารถบอกกล่าวนะครับนะฮะบอกกล่าวเมื่อถึงนะครับหรือก่อนจะถึงกำหนดการจ่ายค่าจ้าง นะครับ คราวใดคราวหนึ่งนะครับเพื่อให้มีผลเป็นการเลิกสัญญาเมื่อถึงกำหนดการจ่ายค่ากำหนดการจ่ายค่าจ้าง คราวถัดไปข้างหน้า นะฮะ <coughs> ดูให้ดีนะครับเขาบอกว่า ให้บอกนะฮะก่อน นะฮะหรือถึงกำหนดการจ่ายค่าจ้างคราวใดคราวหนึ่งนะฮะเพื่อให้มีผลเป็นการเลิกสัญญาหรือการเลิกจ้างนะครับ เมื่อถึงกำหนดการจ่ายค่าจ้างคราวถัดไปข้างหน้านะครับบอกทันทีให้มีผลทันที ถ้าลูกจ้างเขาไม่มีความผิดโดยหลักการคือทำไม่ได้นะครับ นะฮะทำได้ต่อเมื่อคุณบอกวันนี้ให้มีผลวันนี้แต่ยังไงก็แต่คุณก็ต้องจ่ายเงินที่กฎหมายเขาเรียกเป็นค่าจ้างแทนการประกอบล่วงหน้านะฮะให้จนถึงกำหนดการจ่ายค่าจ้างคราวต่อไปข้างหน้านะครับนี่คือหลักการของกฎหมายนะครับ <coughs> ดังนั้นจากโจทย์ในข้อนี้นะครับที่ท่านท่านฝ่ายบุคคลมือใหม่ท่านถามเข้ามานะครับท่านบอกว่า นายจ้างบอกเลิกจ้างลูกจ้างรายนี้ซึ่งเป็นลูกจ้างรายวันนะครับนะฮะ บอกเลิกจ้างในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะฮะ ซึ่งนะฮะในโจทย์เขาบอกมาบอกว่านะครับบริษัทกำหนดการจ่ายค่าจ้างทุกวันที่สิบห้าและวันสิ้นเดือนนะครับ จะเห็นได้ว่าบอกวันที่หนึ่งก็คือ มันบอก ก่อนหรือถึงกำหนดการจ่ายค่าจ้างคราวหนึ่งคราวใดก็คือคราววันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ถูกไหมฮะ บอกเลิกสัญญาเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะฮะ มันจะมีมีผลนะครับ กำหนดการจ่ายค่าจ้างคราวถัดไปข้างหน้าก็คืออีกหนึ่งคราวถัดไปจากวันที่สิบห้าก็คือ วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ครับ นะฮะ ไม่ใช่มีผลวันที่สิบห้านะครับเพราะว่า ในข้อที่จริงในเรื่องนี้เนี่ยนายจ้างกำหนดการจ่ายค่าจ้าง ทุกวันที่สิบห้าและวันสิ้นเดือน นะครับถ้าคุณบอกที่หนึ่งก็แสดงว่าคุณบอกถึงหรือก่อนจะถึงกำหนดการจ่ายค่าจ้างคราวหนึ่งก็ได้ก็คือคราววันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ และมันจะมีมีผล การเลิกสัญญาก็คือกำหนดการจ่ายค่าจ้างคราวถัดไปข้างหน้าก็คือในวันที่ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ครับ <coughs> นะฮะ นี่คือหลักกฎหมายนะครับทีนี้ ในข้อที่จริงก็คือว่า <coughs> นายจ้างนะครับ เลิกจ้างนะครับ อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับว่ามันจะมีผลการเลิกสัญญาคือวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ นะครับ ก็คือลูกจ้างจะทำงานวันสุดท้ายก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ นะครับ อย่างนี้ก็คือเป็นการบอกกล่าวอย่างถูกต้อง แต่ถ้าหากว่าบอกวันที่หนึ่งแล้วให้ออกจากงานทันทีอย่างนี้นะครับ นายจ้างมีหน้าที่ต้องจ่ายที่กฎหมายเขาเรียกว่าเป็นค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าครับนะฮะโดยที่ต้องจ่ายตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เลยนะครับ นะฮะเสมือนหนึ่งว่าลูกจ้างมาทำงานในเดือนกุมภาพันธ์ทั้งเดือนนะครับพูดง่ายๆนะครับแต่กฎหมายเขาเรียกว่าเป็นเป็น ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ ทีนี้ลูกจ้างรายวันลูกจ้างรายเดือนมันมีความแตกต่างกันครับ เนื่องจากว่าลูกจ้างรายวันนั้นนะครับ เขาจะได้รับค่าจ้างเฉพาะวันที่เขามาทำงานนะครับแล้ววันที่กฎหมายกำหนดว่าบัญญัติว่าเขามีสิทธิ์ได้รับค่าทำงานในวันหยุด แต่นะครับลูกจ้างรายวันจะไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างสำหรับ วันหยุดประจำสัปดาห์นะครับดังนั้นหมายความว่า ในการจ่ายค่าจ้างในการบอกกล่าวล่วงหน้านะครับในเดือนกุมภาพันธ์ของลูกจ้างรายนี้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ นายจ้างถ้าหากว่าบอกและให้ออกจากงานทันทีก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ย นายจ้างก็ต้องจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์โดยนับเฉพาะวันทำงานนะครับ โดยไม่รวมนับ วันหยุดประจำสัปดาห์เท่านั้นเองถ้าลูกจ้างถ้าบริษัทนั้นนะครับเขาให้วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์สำหรับลูกจ้างรายวัน ดังนั้นหมายความว่าในวันอาทิตย์ก็จะไม่นับ <coughs> นะครับไม่นับ จำนวนวันที่มาคูณเพื่อที่จะคำนวณเป็น เงินค่าจ้างทางการบอกกล่าวล่วงหน้าให้กับลูกจ้างรายนี้นะครับ ไม่สับสนนะครับ ทีนี้ <coughs> กรณีลูกจ้างรายเดือนครับเมื่อกี้อธิบายลูกจ้างรายวันนะครับก็คือไม่นับเรื่องของ วันหยุดประจำสัปดาห์เท่านั้นเองแต่ลูกจ้างรายเดือนนั้นนะครับ เป็นลักษณะของการเหมาจ่ายทั้งเดือนนะครับอย่างเช่นลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับนะครับค่าจ้างต่อเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ นะฮะไม่ว่าในเดือนดังกล่าวนั้นจะมีจำนวนวันกี่วันนะครับอย่างเช่นเดือนกรกฎาคมจะมีสามสิบเอ็ดวัน นะฮะเดือนเมษายนมีสามสิบวันหรือเดือนกุมภาพันธ์จะมียี่สิบแปด หรือยี่สิบเก้าวันสำหรับบางปีนะครับ กรณีนี้ก็จะถือว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนั้นจะเป็นการฟิกตายตัวสำหรับลูกจ้างรายเดือนที่ได้รับต่อเดือนไม่ว่าจะมีในเดือนนั้นจะมี วัน ทั้งหมดสามสิบหรือสามสิบเอ็ดหรือยี่สิบแปดวันนะครับ และการคิดนะครับค่าจ้างต่อวันของลูกจ้างรายเดือนนั้นลูกจ้างรายวันไม่ต้องพูดถึงเขามีกำหนดชัดเจนอยู่แล้วถูกไหมฮะว่าค่าจ้างเขา วันละสี่ร้อยบาทวันละห้าร้อยบาท ส่วนรายเดือนนั้นนะครับเวลาคิดคำนวณเนี่ย ว่าเขาคิดเป็นค่าจ้างวันละเท่าไหร่เนี่ยก็จะเอา นะฮะเงินเดือนที่ลูกจ้างได้รับต่อเดือนนะฮะสมมติในในโจทย์ข้อนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ก็จะเอาสามสิบนะครับจำนวนสามสิบวันเนี่ยมาหารซึ่งมันอยู่ในมาตราหกสิบแปด นะครับของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานเอามาหาร เพื่อจะได้คิดนะครับว่า ค่าจ้าง สำหรับลูกจ้างรายเดือนนั้นต่อวันนั้น เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ <coughs> ทีนี้ ถามที่โจทย์บอกว่า หากเป็นการเลิกจ้างลูกจ้างรายเดือนนั้นนะฮะผลตามกฎหมายจะเหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็อย่างที่บอกครับผลในการเลิกสัญญาเหมือนกันครับ ก็คือบอกในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์มีผลเลิกสัญญาก็คือวันที่ วันสิ้นเดือนก็คือยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เหมือนกันนะครับ แต่จำนวนเงินที่ได้รับนั้นไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะครับ เพราะลูกจ้างรายเดือนนั้น ในวันหยุดประจำสัปดาห์เขาก็มีสิทธิ์ได้รับเงินดังกล่าวด้วยนะครับและลักษณะของลูกจ้างรายเดือนนั้นเป็นการเหมาจ่ายนะครับดังนั้น ถ้าในเคสนี้นะครับเกิดขึ้นกับลูกจ้างรายเดือนนะครับ บริษัทก็มีหน้าที่ต้องจ่ายคิดง่ายๆครับเงินเดือนในเดือนกุมภาพันธ์ อีกหนึ่งเดือนนะครับเสมือนหนึ่งว่าลูกจ้างมาทำงานในเดือนกุมภาพันธ์เต็มเดือนก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเลยครับ นะฮะไม่มีการหัก ไม่มีการหักออกเหมือนกับลูกจ้างรายวันที่เราจะไม่นับวันหยุดประจำสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ <coughs> นะฮะ ดังนั้น ก็คงจะพอเข้าใจนะครับว่า <coughs> วิธี การบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างรายวัน หรือลูกจ้างรายเดือนนั้นนะครับมีความแตกต่างกันอย่างไร ครับอย่างที่บอกนะครับหลักวิธีการคิดในเรื่องของ เอ่อ <coughs> การบอกกล่าวล่วงหน้ากรณีที่นายจ้างจะเลิกจ้างโดยที่ลูกจ้างเขาไม่มีความผิดนะครับ เขาดูที่กำหนดการจ่ายค่าจ้างเป็นหลักนะครับ บอกก่อนหรือถึงกำหนดการจ่ายค่าจ้างคราวใดคราวหนึ่งเพื่อให้เป็นผลในการเลิกสัญญาเมื่อถึงกำหนดการจ่ายค่าจ้างคราวถัดไปข้างหน้านี่คือหลักการของมาตราสิบเจ็ดครับของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพศสองห้าสี่หนึ่งครับ นะครับสำหรับ <coughs> นี่คือ คำถามข้อแรกนะครับ <coughs> ผ่านไปนะครับ คำถามข้อที่สองครับ คำถามข้อที่สองถามว่ากรณีลูกจ้างนะครับเคยใช้สิทธิ์ลาคลอดในช่วงเดือนมกราคมปีหกสี่ ต่อมาปรากฏว่าลูกจ้างทราบว่าตนเองตั้งตั้งครรภ์อีกครั้งนะครับในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นกันนะครับโอ้นะครับ <coughs> คือคือ เขาเคยใช้สิทธิ์ลาคลอดในช่วงตั้งแต่ ช่วง ต้นปีก็คือเดือนมกราคมปีหกสี่นะฮะ แต่ต่อมามาทราบอีกครั้งตัวเองก็ตั้งครรภ์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับในเดือนเมษายนหกสี่แต่ตอนนั้นคือไม่ทราบว่ากี่เดือนฮะอาจจะเดือนหรือสองเดือนแล้วแต่เนี่ยนะครับ เช่นนี้ลูกจ้างมีเหตุต้องลาคลอดบุตรอีกครั้งภายในเดือนกุมภาพันธ์อ๋ออันนี้คือ เข้าใจว่าทางแพทย์คงประมาณเวลาไว้นะครับว่า <coughs> จะต้องคลอดบุตรนะครับ ภายในเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกจ้างก็เลยโทรสอบถามว่า <coughs> โทษนะครับลูกจ้างสามารถใช้สิทธิ์ลาคลอด อีกครั้งได้หรือไม่โอ้ครับผม อันนี้คือเป็นเรื่องการใช้สิทธิ์ลาคลอดบุตร ประเด็นคำถามเนี่ยเข้าใจว่าลูกจ้างคงจะสงสัยนะครับว่า ในปีเดียวกันเนี่ย เขาสามารถที่จะลาคลอดบุตร นะฮะทั้งต้นปีแล้วก็ปลายปี ได้อีกหรือเปล่านะครับ ซึ่งมาตราสี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับขั้น ในพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยนะครับก็เขียนไว้กว้างๆนะครับว่า ลูกจ้างเป็นหญิงมีครรภ์นะครับมีสิทธิ์ลาคลอดบุตรครรภ์หนึ่งไม่เกินเก้าสิบแปดวันนะครับ อันนี้คือเป็นบัญญัติในมาตราเก้าเอ่อโทษทีครับมาตราสี่สิบเอ็ดนะครับ ก็คือลาคลอดบุตรได้ไม่เกินเก้าสิบแปดวัน แต่จะเห็นได้ว่ากฎหมายนะครับเขาไม่ได้ขีดห้ามไว้เลยนะครับว่า หญิงนั้นจะลาคลอดบุตรได้ไม่เกินหนึ่งครรภ์ไม่เกินสองครรภ์หรือไม่เกินสามครรภ์นะครับกฎหมายไม่ได้ห้ามไว้นะครับ นะฮะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าหญิงดังกล่าวเนี่ยนะครับจะได้ลาคลอดมาแล้ว นะฮะ ผมใช้คำว่ากี่ครรภ์ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ต่อมาถ้าหากว่าปรากฏข้อเท็จจริงนะครับว่าหญิงดังกล่าวนั้นเนี่ยตั้งครรภ์อีกนะครับ แล้วก็จะมีการกำหนดการคลอดบุตรตามที่หมอคุณหมอท่านประมาณการเอาไว้นะครับซึ่งบังเอิญมันไปเกิดขึ้นในปีเดียวกันนะครับ อย่างนี้ <coughs> ลูกจ้างดังกล่าวนะครับที่เป็นหญิงดังกล่าวเนี่ยก็สามารถลาคลอดบุตรได้อีกนะครับนะฮะตามสิทธิกฎหมายรองรับเลยนะครับไม่มีการ ขีดห้าม จำนวนเอาไว้นะครับว่าลาคลอดบุตรได้ ไม่เกินกี่ครั้งนะครับไม่เกินกี่ครั้งนะครับ <coughs> กฎหมายไม่ได้เขียนเอาไว้นะครับ นะครับดังนั้นจากคำถามดังกล่าวนี้ จะเห็นได้ว่าถึงแม้นะครับ ลูกจ้างหญิงดังกล่าวนะครับท่านได้ลาคลอดนะครับอาจจะครบกำหนดครบเก้าสิบแปดวันเมื่อประมาณสักช่วงกลางเดือนหรือปลายเดือนมกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วต่อมานะครับในเดือนเมษายนท่านก็ทราบตัวเองว่าท่านได้มีการตั้งครรภ์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็หมอประมาณการว่าอาจจะต้องลาในช่วงของต้นเดือนธันวาคมหรือกลางเดือนสุดแล้วแต่ในปีเดียวกันเนี่ย ท่านสามารถลาคลอดบุตรได้อีกครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์ต่างๆครบถ้วนทั้งจากทางนายจ้างและ ประกันสังคมนะครับ ที่สำคัญนะครับขอฝากไว้นิดนึงว่าอย่าลืมนะครับสิทธิ์ของลูกจ้างในเรื่องของการที่ลูกจ้างเนี่ย ตั้งครรภ์นะครับ หญิงดังกล่าวนะครับก็ อาจจะถูกจำกัดไม่ให้ทำงานบางประเภทนะครับที่อาจจะเป็นอันตรายต่อการตั้งครรภ์ของหญิงดังกล่าวนะครับ แล้วก็กฎหมายดีไซน์ออกมาว่าก็ไม่ให้หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับทำงานในช่วงเวลาตั้งแต่อย่างเช่นสี่ทุ่มถึงหกโมงเช้านะครับ แล้วไม่ให้ทำงานล่วงเวลานะฮะหรือทำงานในวันหยุด นะครับแล้วก็เป็นบทบัญญัติที่บัญญัติอยู่ในหมวดเรื่องของการจ้างแรงงานหญิงนะครับซึ่งบัญญัติอยู่ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานสองห้าสี่หนึ่งนะครับ และที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญ กฎหมายห้ามไม่ให้นายจ้างนะครับเลิกจ้างหญิงดังกล่าวเพราะเหตุมีครรภ์นี้สำคัญนะครับ นะฮะกฎหมายเขาห้ามนะครับห้ามนายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างที่เป็นหญิงเนื่องจากเหตุมีครรภ์ ถ้าเผื่อนายจ้างรายใดนะครับฝ่าฝืนเป็นเลิกจ้างลูกจ้างดังกล่าวเนื่องจากหญิงดังกล่าวนั้นมีครรภ์นะครับ กฎหมายมีบัญญัติโทษนะครับอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วงเล็บหนึ่งนะครับ นะฮะจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับโทษแรงพอสมควรนะครับ <coughs> นะครับดังนั้น นะก็เป็นบทบัญญัติที่ให้ความคุ้มครองนะครับกับหญิงซึ่งมีครรภ์นะครับซึ่งก็คงเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับนะฮะ โอเคครับนี่ก็หมดไปสำหรับคำถามที่สองนะครับ <coughs> ก็ เข้าสู่คำถามสุดท้ายครับคำถามที่สามนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการ ตอบคำถามนะครับ ข้อที่สามครับ กรณีสถานประกอบการเนี่ยนะครับนะฮะ ซึ่งอยู่ในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันคือมีการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยนะครับ ตัวนายจ้างนะครับประสบปัญหาคือไม่มีลูกค้าสั่งซื้อสินค้าหรือมาใช้บริการเลยนะครับ ทีนี้ คำถามที่บอกว่าคำถามที่ถามเข้ามาบอกว่านะครับว่านายจ้างเนี่ยคือต้องการที่จะรักษาสถานภาพตัวเองให้สามารถอยู่รอดได้นะครับคือสามารถที่จะประกอบกิจการต่อไปได้ นะครับ นะฮะแล้วก็ลูกจ้างเองก็ไม่ถูกเลิกจ้างด้วยนะครับอันนี้จากคำถามที่ให้โจทย์มานะครับ จึงขอลดเงินเดือนลูกจ้างในช่วงสถานการณ์โควิดนี่นะครับ นะฮะ สามารถทำได้หรือไม่ นะครับ แล้วก็บอกบอกถามเพิ่มเติมอีกนะครับว่า หากเห็นว่าสถานการณ์ไปไม่รอดเนี่ยครับอันนี้อีกกรณีหนึ่งนะครับหากเห็นว่าสถานการณ์เนี่ยไม่น่าจะไปรอดแล้วสถานประกอบกิจการเองไปไม่รอดแล้วนะฮะ สามารถเลิกจ้างลูกจ้างได้หรือไม่นะครับ และนายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยหรือเงินอื่นตามกฎหมายหรือไม่นะครับ นะครับในเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับก็คงจะมีนายจ้างหลายรายประสบปัญหาตรงนี้นะครับนะฮะจากคำถามคำถามนี้เนี่ยเข้าใจว่านายจ้างคงพยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์นะครับเพื่อที่จะให้ บริษัทหรือนายจ้างตัวเองเนี่ยนะครับในนายจ้างเนี่ยสามารถที่จะ อยู่ต่อไปได้แล้วก็ ให้ลดผลกระทบกับลูกจ้างน้อยที่สุดนะครับก็เลยใช้ วิธีการที่จะขอลดเงินเดือนลงนะครับ สามารถทำได้ไหมทำได้นะครับทำได้เพราะในเรื่องของเงินค่าจ้างค่าตอบแทนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างนะครับ นะฮะเป็นสภาพการจ้างอย่างหนึ่งนะฮะ ซึ่งกฎหมายเนี่ยบอกว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงฝ่ายเดียวได้นะครับเว้นแต่การเปลี่ยนแปลงที่เป็นคุณเท่านั้นเองนะครับจึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงฝ่ายเดียวได้ซึ่งมันจะอยู่ในมาตรา ยี่สิบ ของพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์พศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ นะฮะ อะไรที่บอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่เป็นคุณแก่ลูกจ้าง ที่นายจ้างสามารถกระทำฝ่ายเดียวได้อย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆครับ สมมติเหตุการณ์สถานการณ์โควิดมันผ่านไปนะครับนายจ้างมีเงินเดือนมากขึ้นไอ้โทษทีมีผลกำไรในการประกอบการมากขึ้น นายจ้างจะเพิ่มสวัสดิการให้กับลูกจ้างเพิ่มเติมนะครับอาจจะมีการจ่ายเงินเป็นค่าครองชีพเพิ่มเติมให้นะครับหรือให้ค่ากะเพิ่มเติมให้นะฮะจากเดิมค่าครองชีพให้เดือนละ หนึ่งพัน บาทสมมุตินะครับ จะให้เพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ สองพัน บาทอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นคุณแก่ลูกจ้างฝ่ายเดียวนะครับ อย่างนี้นายจ้างสามารถกระทำได้ครับแต่เรื่องของการลด ค่าจ้างลงเนี่ยนะครับอันนี้จะเห็นได้ว่า มันไม่เป็นคุณแก่ลูกจ้างเลยนะครับ นายจ้างก็ไม่สามารถกระทำฝ่ายเดียวได้นะครับ นายจ้างอาจจะต้องใช้วิธีการตกลงกับลูกจ้างเป็นรายๆไปนะฮะหรือเป็นการยื่นข้อเรียกร้องตามพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ตามขั้นตอนแรงงานสัมพันธ์ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็จะทำได้ต่อเมื่อนะครับ ลูกจ้างให้ความยินยอมครับ นะฮะส่วนใหญ่สถานประกอบการส่วนใหญ่จะใช้วิธีการทำความตกลงกับลูกจ้างเป็นรายๆไปนะครับว่าจะขอปรับลดเงินเดือนลงอาจจะที่สำคัญที่มักจะใช้อยู่บ่อยๆแล้วก็เกิดผลในทางปฏิบัตินะครับก็คือเรื่องของการ ขอปรับลดนะฮะเงินเดือนลงในช่วงช่วงหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ในช่วงที่สถานการณ์ยังคงอยู่อย่างเช่นช่วงนี้เราประมาณการว่าเหตุการณ์สถานการณ์โควิดอาจจะดีขึ้นนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนธันวาคมเนี่ย นั้นนายจ้างจึงขอปรับลดเงินเดือนลูกจ้างลงนะครับ รายละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สุดแล้วแต่นะครับ นะฮะ ในช่วงตั้งแต่อาจจะตั้งแต่เดือน สิงหาคมจนถึง เดือนพฤศจิกายน ช่วงนี้เท่านั้นเองนะครับแล้วมาเลยช่วงอะไรดังกล่าวไปปุ๊บแล้วเนี่ยก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์ต่างๆน่าจะดีขึ้นหรืออาจจะดีขึ้นนะครับนะฮะ อย่างเนี้ย ทำได้ไหมก็อย่างที่บอกครับถ้าลูกจ้างยินยอมก็สามารถทำได้ครับ นะฮะแล้วมาเลยเดือนพฤศจิกายนไปแล้ว ค่าจ้างของลูกจ้างก็กลับมาสู่ ข้อตกลงเดิมนะฮะก่อนที่จะมีการปรับลด นะครับอย่างนี้สามารถทำได้นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ การปรับลดเงินเดือนลงเนี่ยนะครับของลูกจ้างเนี่ยต้องดูเลยนะครับว่า จะต้องปรับเมื่อปรับลดแล้วจะต้องไม่ต่ำกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะครับ นะฮะ ไม่ต่ำกว่าอัตราขั้นต่ำนะครับอย่างเช่นลูกจ้างเขาได้รับค่าจ้าง วันละสมมตินะครับสามร้อยหกสิบบาทหรือสามร้อยแปดสิบบาทก็แล้วแต่นะครับจะไปปรับลดเขาลงมาเหลือวันละสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะซึ่งต่ำกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนดโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะครับ นะฮะถึงแม้ลูกจ้างจะยินยอมก็ทำไม่ได้ครับเพราะเป็นข้อตกลงที่มันขัดต่อกฎหมายนะครับ จะตกเป็นโมฆะนะครับ นะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าปรับลดได้ปรับลดได้ครับเมื่อลูกจ้างความยินยอมแต่ที่สำคัญจะต้องไม่ต่ำกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะครับ และคำถามที่เพิ่มเติมเข้ามาเขาบอกว่าถ้าหากว่านายจ้างเห็นว่าสถานการณ์ตัวเองจะไปไม่รอดเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะเลิกจ้างลูกจ้างได้ไหม เลิกจ้างได้ครับต้องถือว่าการเลิกจ้างนี้นะครับเป็นการเลิกจ้างที่ลูกจ้างเขาไม่มีความผิดนะครับเขาเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องการขาดสภาพคล่องไม่มีปัญหา ปัญหาคือไม่มีลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเข้ามานะครับ กรณีนี้ต้องถือเป็นการเลิกจ้างลูกจ้างที่ลูกจ้างเขาไม่มีความผิดครับ ดังนั้นเมื่อลูกจ้างไม่มีความผิดนายจ้างจึงมีหน้าที่ต้องจ่ายค่าชดเชย นะครับรวมถึงเงินอื่นๆที่กฎหมายกำหนด ถ้าหากว่ามีนะครับอย่างเช่น วันค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีที่เหลืออยู่อย่างนี้นะครับนะฮะตามมาตราหกสิบเจ็ดนะครับก็ไปดูเพิ่มเติมนะครับหรือในส่วนอื่นๆก็แล้วแต่นะฮะจะมีเงินอื่นอย่างเช่น ถ้าเผื่ออย่างที่อธิบายไปในข้อหนึ่งแล้วนะฮะอาจจะมีเรื่องการของการบอกกล่าวล่วงหน้าว่ามีการบอกกล่าวถูกต้องหรือเปล่านะครับถ้าบอกกล่าวถูกต้องก็ไม่ต้องจ่ายเงินครับ แต่ถ้าเผื่อมีการบอกกล่าวไม่ถูกต้องนะครับอย่างนี้กรณีอย่างนี้นะครับอาจจะต้องมีการจ่ายเงินที่เขาเรียกว่าเป็นเงินค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ นะฮะดังนั้นก็ขอให้ดูให้ดีนะครับนะฮะก็อยู่ที่ทางนายจ้างนะครับจะเลือกที่จะตัดสินใจว่าจะใช้ขั้นตอนใดนะครับ วันนี้ก็คงจะสามคำถามนะครับก็อาจจะได้ประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ โดยเฉพาะนายจ้างบางรายอาจจะกำลังประสบปัญหาตรงนี้อยู่นะครับทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็มีความยินดีนะครับที่จะ ให้ความรู้ไขข้อกระจ่างให้กับ ทางทุกท่านนะครับได้รับทราบและสามารถเอาปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับ นะครับ ทีนี้สุดท้ายสุดแล้วนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วกดติดตามนะครับ การตอบคำถามของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานวันนี้ผมอดิศักดิ์โกมุกนะครับผู้อำนวยการกลุ่มงานอุทธรณ์และยึดอายัดขายทอดตลาดทรัพย์สินที่มาตอบคำถามในวันนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ